ผลิตภัณฑ์จากยางรถยนต์ ก็มีอยู่หลายอย่าง สามารถ แปรสภาพ นะฮะไปทำประโยชน์ได้หลายอย่าง นะฮะพวกเกษตรพวก ม้านั่งนั่งเล่นหรือว่า นะฮะหรือว่าเอาไป reuse ทำ ตอนนี้ก็น่าจะมีเป็นแบบ รีไซเคิลไปทำเป็นยาง ได้เหมือนเดิม นะฮะ แต่ว่าก็มีประโยชน์เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ บางทีคนก็ไม่ค่อยเห็น คุณค่าอะไรมากมายก็อาจจะ ระเบิดหรือว่าหมดการใช้งานแล้วก็ อาจจะทิ้งไปก็ได้นะครับผม ก็เราก็ดูกันต่อไปว่า เราจะสามารถที่จะมาดัดแปลง ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง นะฮะ จากไอเดียของนายทิเทียน ครับผมเราก็ติดตามชมกันต่อไป ขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆ โอเค